สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังพี่ดาวค่ะ พี่ดาว
จ้าสวยเร็ว
โอ้สีนวล
เอาสี
สีนวลค่ะสีนวล โอ้อันนี้สวัสดีค่ะแล้วบอกสีนวลอันนี้สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้เราจะแต่งตัวนะคะแม่แม่ไปงานออกงาน วันคล้ายวันเกิดของน้องภูผานะคะแม่แม่โอ้เต็มยศไปเลยนะคะ
สวยรอ
สวยรอ สวยรอสวยรองาน โอ้
ยังไม่มา
<laughs> เจ๊หมื่นยังไม่มานะคะแม่แม่
น่าจะเข้างานเลยนะครับ
เจ๊หมื่นนะ
มาแล้วบอกไปเมืองเขาเตรียมพร้อมยัง ไปเตรียมพร้อม
โอ้ ดูสาวสาวของเรานะคะแม่แม่ชุดออกงานนะคะ <laughs> ชุดออกงานของสาวสาวนะคะคิ้ว คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะแม่แม่คิ้วนี่คือขาดไม่ได้นะคะ โอ้ โอ้โบสวยคุณป้าบอกโบสวยนะคะแม่แม่ <laughs> เห็นช้างทุกวันก็ชมทุกวันนะคะแต่งตัวเมื่อไหร่นี้ถูกชมตลอดเลยนะคะแม่แม่สวยนะคะดูสีนวล สีนวลนี้เป็นช้างที่เขาเรียกอะไรนะ นิสัยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ นิสัยที่แบบนิ่งเป็นกุลสตรีกุลสตรีนะคะแม่แม่ไม่ค่อยแบบมีเสียงเกลียวกราวเหมือนกับพี่ดาวแล้วก็คำหมื่นนะคะถ้าคำหมื่นกับพี่ดาวนี่โอ้โหลั่นทุ่งเลยนะคะแม่แม่ดูดูดู โอ้แม่แม่สวยไหมคนโจ้ถามมาฝีมือใครฝีมือแต่งหน้า
วันนี้สามช่าง
โอ้สามช่างนะคะแม่แม่
โจโจ้สิ
โจโจ้สินใครตังให้นี่โอ้พี่มนพ โอ้เจ๊หมื่นมาแล้วค่ะแม่แม่เดี๋ยวเราไปงานกันค่ะ โอ้โหดูนะคะแม่แม่ สามสาวอะไรนะ โอ้เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะแม่แม่ โอ้ดูด้านหลังนะคะหุ่นสะพรึงมาก
มีสาวเจอกัน
เดี๋ยวต้องรอรุ้นนะคะแม่แม่เจ๊หมื่นเจ๊หมื่นจะเป็นยังไงนะคะถ้าเจอสองสาวนะคะแม่แม่เจ๊หมื่นโอ้สีนวลโอ้คิ้วสีนวลน่ะเด่นมากนะคะ คิ้วสีนวล โอ้โห
สวยเลิศ
สวยเลิศ เลิศมาก อะไรจะเลิศขนาดนี้อุ้ยคิ้วอะเด่นมากเลยนะคนโจ้
โอ้ดูเจ๊หมื่นเจ๊ขัน
โอ้เดี๋ยวรอลุ้นนะคะแม่แม่รอลุ้นนะคะ มาถึงแล้วนะคะแม่แม่มาถึงโอ้คำมืน คำบืนนะคะแม่แม่ พี่ดาวสีนวลนะคะ โอ้ นี่นะคะแม่แม่ตอนนี้เราก็มาถึงงานนะคะแต่ว่างานยังไม่เริ่มนะคะ ยังไม่เริ่มนะคะแม่แม่ นี่นะคะบริเวณงานนะคะ นี่ จะมีผลไม้นะคะแม่แม่ผลไม้ โอ้โห กล้วยนะคะแตงไทยนะคะแม่แม่มันแก้วแล้วก็หญ้านะคะข้างในก็จะเป็นภูผานะคะแม่แม่ ภูผาแล้วก็ คุณแสนล้านนะคะบัวตองโอ้วันนี้บัวตองออกงานนะคะแม่แม่บัวตอง โอ้ น้องบัวตองนะคะน้องบัวตอง <laughs> น้องบัวตองออกงานแม็กกี้นะคะแม็กกี้ แม็กกี้นะคะ อ๋ออันนี้น้ำแตงแล้วก็มงคลนะคะแม่แม่พายน้ำแตงพายมงคลน้อย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของงานนะคะ มีสามสาวของเรานะคะแม่แม่ <laughs> ถ้ามาถึงนี้อยู่รวมกันเลยนะคะสามสาวไม่ไปไหนนะคะแม่แม่สามสาวสายบุญของเรานะคะแม่แม่ นี่โอ้ดูขมืนขมืนตื่นหรือยัง ขมืนเขามางานวันเกิดนะขมืนตื่นหรือยังนี่ขมืนนี่ ดูขมืนนะคะแม่แม่ดู <laughs> ขมืนเข้าไปอะไรนั่นดูนะคะขมืนเข้าไปตรงกลางนะคะกลัวอะไรกลัวน้องๆแม่กลัวน้องเห็นน้องๆมาด้วยกันนะคะแม่แม่ขมืนดูค่ะแม่แม่ดูขมืนนะคะโหแทรกเข้ามาจนได้เลยโห วันนี้คิ้วสีขมืนสีเดียวกันกับพี่ดาวเลยนะแต่ว่าขนตาไม่เยอะ <laughs> ขนคิ้วขนคิ้วขนคิ้วขมืนอ่ะ ขนคิ้วไม่เยอะนะขนคิ้วอ่ะ อันนี้สีนวลโอ้วันนี้สีฟ้านะคะสีนวลคิ้วสีนวลนะคะวันนี้ขมื่นใจตรงกันกับพี่ดาวเลยนะคะแม่แม่ โอ้ นี่นะคะสามสาวคือสามสาวนี้ถ้าเจอกันนี้โอ้โหดูค่ะแม่แม่ไล่เลียงความสูงไปเลยนะคะพี่ดาวคำหมื่นสีนวลนะคะแม่แม่ วันนี้น้องบัวตองออกงานด้วยนะคะ ก็จะเป็น น้องๆนะคะมาร่วมงานนะคะนี่นะคะน้องน้ำให้ดูบรรยากาศนะคะแม่แม่ บรรยากาศโดยรวมนะคะก่อนจะเริ่มงานทานผลไม้นะคะ นี นี่นะคะ ก็ happy birthday เนาะคะแม่ๆน้องภูผานะคะก็ขอให้ภูผานะคะโตเป็นหนุ่มนะคะแม่ๆ ขอให้มีงานเยอะๆนะคะแม่ๆโตเป็นหนุ่มไวๆนะคะนี่นะคะแม่ๆช้างพลาย ช้างพลายของเรานะคะโอ้โห หนุ่มๆนะคะหนุ่มๆไปรอในบ้าน ส่วนสาวๆนี่รอนอกบ้านอันนั้นขันเงินนะคะแม่ๆขันเงินนะคะ ขันเงิน ดูสาวๆอ้าวสาวๆสิพากันไปใส่นี่ตั้งหน้าตั้งตาดูเตอุ้มเตโอ้ยหันหน้าเข้าบ้านเขาหน่อย เขาไม่ยอมหันหน้าเข้าบ้านเขานะคะหันหน้าไปหันหน้าเข้าผลไม้หน่อยสาวๆน่ะโอ้ สาวๆนะคะแม่ๆสาวๆนี้ไม่ยอมหันหน้าเข้าผลไม้เลย จะไปไหนกัน โอ้เดี๋ยวอดใจไม่ได้คนโจ้บอกว่าเดี๋ยวอดใจไม่ได้นะคะแม่ๆ โอ้รอรอ รอนะคะแม่ๆรอยังไม่ถึงเลิกนะคะโอ้โห อันนี้คือบรรยากาศนี้คือแบบสุดยอดมากนะคะแม่ๆ โอ้ยืนนี้คือบรรยากาศได้เลยนะคะวิวข้างหลังนี้คือ ได้เลยนะคะแม่ๆ โอ้ดูคิ้วของสาวๆของเรานะคะ อันนี้ก็รอเริ่มงานนะคะแม่ๆงานวันคล้ายวันเกิดของน้องภูผานะคะโอ้โหดูหนุ่มๆหนุ่มๆโอ้หนุ่มๆโยกกันรอแล้ว หนุ่มๆโยกโอ้ดูนะคะแม่ๆหนุ่มๆโยกแล้วโอ้ หนุ่มๆโยกรอผลไม้โอ้ หนุ่มๆอารมณ์ดีมาก อารมณ์ดีมากเลยนะหนุ่มๆอ่ะโอ้ เสียงดีมากน้องมงคลนะคะแม่ๆอันนี้หนุ่มๆเขาก็อยู่แต่หนุ่มๆนะคะส่วนสาวๆนี่เขาก็อยู่แต่สาวๆนะคะแม่ๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรองานเริ่มนะคะแม่ๆก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆเจอกันในคลิปต่อไปนะคะตอนทานผลไม้กับสามสาวของเรานะคะแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆเชือกค่ะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ